สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะมารวบรวมสิ่งที่ควรมีในเกม GTA ภาค หก นั่นเองนะ เพราะว่าอยากจะให้มีเหลือเกินนะฮะสำหรับบางอย่างที่อยากจะให้มีนั่นเองนะฮะก็หลายเรื่องเหมือนกันนะในคลิปนี้ผมก็จะรวบรวมสิ่งที่มันควรที่จะมีมากๆเลยใน GTA 6 นะส่วนใครที่อยากจะให้มีอะไรเข้ามาใหม่นะหรือว่ามีอะไรที่ดีอยู่แล้วนะฮะในภาคเก่าอยากจะให้มีในภาคใหม่ภาค หก ตัวนี้นะฮะก็สามารถเม้นที่ด้านล่างใต้คลิปกันได้นะโอเคใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเรามาดูเลยแล้วกันนะฮะว่าจะมีอะไรบ้างนะที่ผมอยากจะให้มีใน GTA ภาค หก มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยครับที่อยากจะให้มีใน GTA ภาค หก นะฮะก็คือตัวละครหญิงนั่นเองนะที่เป็นตัวละครหญิงเป็นตัวละครหลักเลยนะเพราะว่าตั้งแต่มีเกม GTA มานะตัวละครหลักนะยังไม่เคยมีตัวละครผู้หญิงเลยนั่นเองนะผมก็อยากจะให้มีนะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีแล้วนะผมคิดว่าเขาน่าจะเลือกตัวละครที่เป็นตัวละครหญิงผิวดำอย่างแน่นอนนะเพราะว่าจากที่ดูเหตุการณ์บ้านเมืองในช่วงนี้นะก็มีการเหยียดผิวกันเยอะเนาะผมคิดว่าถ้าเขาทำออกมานะต้องมีตัวละครผู้หญิงหนึ่งคนนะแล้วก็น่าจะมีตัวละครผู้ชายเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งคนอย่างแน่นอนนะฮะอันนี้เป็นการคาดเดานะแต่ว่ามันก็ต้องมีสักภาคแล้วเนาะที่ตัวละครหญิงเป็นตัวละครนำในเกม GTA นะมันต้องออกมาสักภาคแล้วนะ สำหรับเรื่องต่อไปครับหลายคนอาจจะชอบหรือว่าเห็นด้วยกับผมก็ได้นะเรื่องต่อไปนี้ผมคิดว่านะทางเกม GTA ภาค หก นะควรที่จะให้เราสามารถซื้อบ้านต่อจาก NPC ภายในเกมได้ทุกหลังนะผมคิดว่านะหรือว่าก็จำกัดก็ได้นะฮะว่าบ้านหลังไหนขึ้นว่าเซลล์หรือว่าขายเหมือนประเทศไทยนะก็คือเฮ้ยขายถูกหรือว่าขายด่วนนะฮะติดไว้หน้าบ้านเลยเราก็สามารถซื้อบ้านหลังนั้นได้นะเพราะว่าจากที่ผมเล่นเกม gta vi นะภาคล่าสุดนะฮะบ้านในเมืองนะฮะแต่ละหลังมันก็สวยงามนะอืมบางครั้งเราก็อาจจะเบื่อบ้านตัวละครหลักอย่างเช่นแฟรงกินเทเวอร์ไมเคิลนะฮะอ่าแล้วก็บางครั้งสถานที่ของบ้านตัวละครพวกนั้นนะฮะมันอาจจะ อ่าไปยากหรือว่าเราขี้เกียจไปนะเราก็อาจจะต้องซื้อบ้านไว้หลายๆหลังภายในเกมก็ได้นะเพราะว่าแต่ละหลังในเกมนะดูดิมันมีแต่หลังสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะถ้าเราเล่นไปสักพักแล้วเราอยากจะซื้อบ้านหลังนั้นเก็บไว้นะฮะหรือว่าอยากจะซื้อโรงรถเอ่อตรงนั้นเก็บไว้นะฮะเราก็สามารถซื้อได้แบบอิสระนะฮะอันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเจ๋งมากๆเลยนะอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของผมนะแต่ว่าก็อยากจะให้มีนะว่าซื้อตรงไหนก็ได้เลยนะฮะ ส่วนเรื่องต่อไปครับผมอยากจะให้เกม GTA 6 นะ คล้ายๆกับเวอร์ชั่น roleplay หรือว่าเกม GTA Roleplay นิดนึงนะฮะ เพราะว่าผมก็อยากจะให้ตัวเกมนะ มีร้านอาหารข้างทางบ้างเหมือนกับประเทศไทยอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าถ้าเราเห็นในเกมนะฮะ ก็จะมีร้านอาหารที่มันจะอยู่ที่นั่นเลยนะ คล้ายๆเป็นเป็นร้านอาหารใหญ่เลยนะ ผมก็เข้าใจนะว่าประเทศ อ่า เมืองนอกเนาะเขาไม่ให้ขายของตรงฟุตบาทนะฮะ แต่ว่าก็อยากจะให้มันมีเหมือนเทศกาลอาหารหรือว่าตลาดนัดเล็กๆนะ อืม ให้เราเข้าไปเดินเล่นได้นะ ก็จะทำให้เรารู้สึกแบบว่า เฮ้ย อันนี้มันเหมือนชีวิตจริงเลยนะฮะ นี่เราเห็นป่ะ มันจะมีพวกร้านบาร์ต่างๆนะฮะ แต่มันไม่มี NPC นั่งอยู่เลยนะ เออ นี่มันตอนเช้านะ เออ แต่ว่าตอนดึกมันก็ไม่มีนะ <laughs> นี่มันก็จะมีแต่ร้านแบบนี้นะฮะ ร้านที่ว่าเป็นร้านที่ตั้งเลยนะ ส่วนร้านรถเข็นนะไม่ค่อยมีนะ แต่ก็มีอยู่นะในบางภาคนะฮะ แต่ว่าอยากจะให้มันมีเยอะกว่านี้นั่นเองนะ สำหรับข้อที่สามนี้นะฮะ ส่วนเรื่องต่อไปนะก็ยังอยู่กับการ roleplay อยู่นิดนึงนะ ก็คือการใช้ชีวิตแบบสมจริงนั่นเองนะ แต่ว่าในข้อสี่นี้นะฮะ ผมอยากจะให้ปั๊มน้ำมันนะสมจริงมากขึ้นนะ ก็คือผมขอชมภาคห้านะ เพราะว่าเขาทำร้านสะดวกซื้อออกมาได้เหมือนกับชีวิตจริงมากแล้วนะ เพราะว่ามีทั้งพนักงานแล้วก็มีพวกของต่างๆให้เราเข้าไปเดินดูได้นะ อันนี้ยกนิ้วให้เลยนะฮะว่าวงกว้างนิดนึงนะฮะ ผมก็อยากจะให้มีสวนสนุกเหมือนกันนะ แต่ว่าในสวนสนุกนี้นะฮะ ในภาคห้าก็ทำดีแล้วนะ เพราะว่าเราสามารถเล่นเครื่องเล่นได้นะฮะ แต่ว่ามันยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็สามารถเล่นได้สักอย่างสองอย่างนี่แหละนะฮะ แล้วก็ในสวนสนุกนะ ผมก็อยากจะให้มีแบบคนพลุกพล่านไปเลยนะ แล้วก็มีพวกตัวตลกอะไรก็ว่าไปนะ มันน่าจะทำได้นะเทคโนโลยีสมัยนี้เนาะ อืม แล้วก็มีคนขายตั๋วนะฮะ แล้วก็อาจจะอยากให้มีมินิเกมเนาะ ให้มันเยอะๆนะฮะ อย่างเช่นพวกปาเป้ายิงเป้าอะไรก็ว่าไปนะ ผมคิดว่ามันน่าจะสนุกมากเลยนะ ผมว่าเราไม่ต้องทำภารกิจหรอกเนาะ มาเที่ยวสวนสนุกในเกมนี้ดีกว่านะ เออ มันก็เป็นอะไรที่อยากจะให้มีนะ เพราะว่ามันเป็นเกม Open World นะ แล้วก็เป็นเกม สองพันยี่สิบ แล้วนะฮะ แล้วก็ไม่รู้จะออกปีไหนเหมือนกันนะ เขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะ ผมคิดว่าภาคใหม่นี้น่าจะทำไม่ยากนะ สำหรับสวนสนุกที่โคตรอลังการนั่นเองนะ มันต้องเป็นภาคในตำนานแน่ๆนะ ถ้ามันมีสวนสนุกที่สุดยอดและเราก็นั่งเล่นแบบว่า <laughs> ไม่สนใจภารกิจไปเลยนะฮะ สำหรับข้อต่อไปนี้ผมคิดว่าถ้ามันมีอยู่ในตัวเกมภาค หก นะ มันจะเท่มากๆเลยนะ ก็คือ JETPACK นั่นเองนะ เพราะว่า JETPACK นี้นะจะเป็นอุปกรณ์สำคัญในภาค GTA San Andreas นะ แล้วก็เป็นของชิ้นในตำนานเลยก็ว่าได้นะ ส่วนภาค สี่ กับภาค ห้า นั้นรู้สึกว่าจะไม่มีนะฮะ ต้องลง mod นะ ถึงจะใช้งานมันได้นะ ถ้าผมพูดผิดขออภัยเลยกันนะ <laughs> แล้วก็ ถ้า JETPACK มีในภาค หก นะ ผมคิดว่ามันน่าจะเท่มากๆเลยนะ อาจจะใส่มาในสักภารกิจหนึ่งหรือว่าไปซื้อเอานะ หรือว่าอาจจะใส่สูตรไปเลยก็ได้นะ แล้วก็ได้ JETPACK มานะ ไม่ต้องไปลง mod ให้มันยุ่งยากนะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สะดวกมาก แล้วก็เล่นสนุกเลยนะ ถ้ามันมี JETPACK อยู่ในเกมนะ ผมว่าบินกันมันนะ บอกเลยภาคนี้ ส่วนเรื่องต่อไปครับ เรามาพูดถึงสิ่งแวดล้อมในเกมกันบ้างแล้วกันนะ ผมก็อยากจะให้ภาค หก นี้นะฮะ มีน้ำที่อยากจะให้เรามุดลงไปนะ ผมอาจจะพูดแปลกๆนะ ก็คือผมอยากจะให้มีปะการังหรือว่ามีสัตว์น้ำให้มากกว่านี้นั่นเองนะ พอเราว่ายน้ำลงไปนะ ผมอยากจะให้มันเป็นเหมือนเกมว่ายน้ำนะ อืม แล้วก็ข้างล่างนะมีอะไรให้เราดูเยอะๆนะ แล้วก็อาจจะมีพวกเอ่อของที่เราต้องมาเก็บนะฮะ เพื่อจะทำ achievement อะไรต่างๆนะฮะ ในภาคนี้ผมคิดว่ามันน่าจะทำได้นะ เพราะว่าในบางครั้งที่เราว่ายลงไปในน้ำนะฮะ หรือว่าลงไปดำใต้น้ำนะ บางที่นะฮะมันก็โล่งเลยนะ ไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่สาหร่ายอยู่หย่อมๆนะฮะ แต่ว่าภาคใหม่นี้ผมคิดว่ามันน่าจะต้องทำดีกว่านี้แน่นอนนะ แต่ว่าภาคห้านี่ผมขอชมสำหรับน้ำนะ บนน้ำนะ อืม เขาทำได้สวยแล้วนะฮะ แต่ว่าในใต้น้ำนะ ยังไม่สุดเท่าไหร่นะฮะ ก็อยากจะให้มันสวยๆกว่านี้นั่นเองนะฮะ ส่วนเรื่องต่อไปครับผมอาจจะต้องพูดรวมๆหน่อยนะฮะ สำหรับธรรมชาติบนบกกันบ้างนะ ก็คือป่านะฮะ ก็คือในภาคห้านะ เราสังเกตดูหรือว่าภาคอื่นๆนะฮะ <laughs> แทบจะไม่มีป่าเลยนะ ภาคห้าน่าจะป่าเยอะที่สุดนะ กับป่ากับภาคแซนแอดเดสเนาะ อืม แต่ว่าป่าที่เราเห็นนะฮะ อ่ะ มันเป็นพื้นที่โล่งแบบโล่งเฉยๆเลยนะ แล้วก็ที่ที่เราคิดว่ามันเป็นป่าแล้วนะ มันก็ยังเป็นป่าไม่สุดเท่าไหร่นะฮะ อืม ส่วนในป่านะฮะ ถ้าสมมุติว่ามันมีป่าแบบว่ารกๆแล้วใช่ปะ ก็อยากจะให้มันมีสิงสาราสัตว์ให้เยอะกว่านี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็อยากให้มันมีพวกงูอนาคอนด้าอะไรก็ว่าไปนะ แล้วก็อาจจะมี อ่า กิจกรรมหรือว่ามี quest เนาะ ให้เรามาล่าสัตว์ที่มันหายากๆภายในเกมนะ แล้วก็ไปปลดล็อกอะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วก็อยากจะให้มันมีสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะ อาจจะมีถ้ำที่มันลึกๆหน่อยนะ จริงๆภาคห้าก็มีถ้ำเนาะ ภาค San Andreas ก็มีถ้ำนะ แล้วก็ภาคอะไรอีกนะที่มีถ้ำนะ ส่วนใครรู้บอกหน่อยแล้วกันเนาะ ก็อยากให้มันมีสิ่งแวดล้อมที่มันเข้าป่าไปแล้วอยากจะเข้าป่านะฮะ โอ้โห แบบว่าภาคหกนี่มัน เอ่อ กี่ร้อยกิกเนี่ย ถ้ามันมีแบบนี้นะฮะ <laughs> มาถึงเรื่องที่เก้านะ เรื่องที่เก้านี้ผมอยากจะให้ตัวเกมนะ มีสูตรเหมือนเดิมนะ ก็คือเราอาจจะกดในมือถือหรือว่าพิมพ์เอานะ หรือว่าใช้อนาล็อกในการปลดล็อกสูตรต่างๆนะ อย่างเช่น สูตรรถบินได้ สูตรเงินเต็ม หรือว่าสูตรอมตะต่างๆนะ ก็อยากจะให้มีในภาคนี้ต่อๆไปนะ ผมคิดว่ามันน่าจะมีอยู่แล้วแหละ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยนะฮะ ว่าในแต่ละภาคนะ สูตรไม่เหมือนกันเลยนะ บางภาคอาจจะบินไม่ได้นะไอ้รถนะฮะ ส่วนบางภาคก็อาจจะเงินเต็มไม่ได้ก็มีนะฮะ ผมคิดว่า สาม สูตรในตำนานนะที่เราใช้ประจำเนาะ น่าจะเป็นสูตรรถบินได้เนาะ อืม อันนี้อยากจะให้มีมากๆเลยนะ เพราะว่ามันสนุกดีนะ แล้วก็อยากจะให้มี อ่า สูตรบินได้ไปเลยก็ได้นะ อาจจะกลายเป็นซูเปอร์แมนก็ว่าไปนะ แล้วก็สูตรเงินเต็มนะ อันนี้สำคัญมาก ภาคไหนก็อยากจะให้มีนะ อืม เพราะว่าหลายคนน่าจะชอบอยู่แล้วนะ เงินเต็มนะฮะ ทั้งๆที่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะ <laughs> แล้วก็สูตรอมตะนี่ก็เป็นสูตรในตำนานเลยก็ว่าได้นะ บางภาคนะเพิ่มให้แค่เกาะนะฮะ บางภาคก็ แบบว่าอมตะไปเลยก็มีนะฮะ แต่ว่าภาคหกอยากจะให้มีแบบอมตะไปเลยนะ จะได้ไร้ข้อกังขานั่นเองนะฮะ สำหรับเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะให้มีมากๆเลยนะ ก็คือการลง mod ในเกม GTA ภาค หก นั่นเองนะฮะ แล้วก็อยากจะให้เปิดแบบเวิร์กช็อปเลยนะฮะ เวิร์กช็อปคืออะไรนะ ก็คือการกดติดตามคนที่ทำเวิร์กช็อปตัวนั้นนะ ใน Steam เนาะ ถ้าเรากดเวิร์กช็อปไปแล้วนะฮะ ตัว mod ตัวนั้นนะฮะ มันก็จะเข้าไปในตัวเกมอัตโนมัติเลยนะฮะ เราไม่ต้องไปดาวน์โหลดสคริปต์ HookV เมนูอะไรเลยนะฮะ ก็คือกดติดตามครั้งเดียวเปิดเกมเล่น mod ตัวนั้นได้เลยนะฮะ อยากจะให้มันมีแบบนั้นในเวอร์ชัน Steam นะฮะ ส่วนถ้ามันไม่มีก็อยากจะให้มันมีแบบให้ลง mod แบบ manual และกันเนาะ อย่างน้อยก็ลง mod ได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ใครที่มีความคิดเห็นอื่นๆนอกจากนี้นะ ก็สามารถเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจให้ทุกคนเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวรอเกมภาคหกมานะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะ ต้องสนุกมากๆเลยนะ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมแล้วกันนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม